สวัสดีค่ะ ยกมือสวยๆลูก
Today we're gonna make mustikka cake.
<laughs> Yeah.
And
Okay.
mustikka pie is so yummy for the mustikka cake is the yummy like.
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนน้องตูลี่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปสำรวจป่าฟินแลนด์กันค่ะ ป่าบลูเบอรี่ของเราค่ะ ป่าทำเงินของเรานั่นเอง ตามน้องตูลี่ไปดูกันเลยค่ะ ว่าป่าปีนี้จะดกหรือเปล่านะคะโอ้ยดกตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะทุกคน ดกดกดกต้นเล็กนิดเดียวนะคะ กระจอกกระแจกเนี่ย ทุกคนต้นติดริมถนนเนี่ยยังดกตูลี่อย่าเก็บลูก มันยังไม่เป็นลูกนะคะโอ้โห ดกตั้งแต่ทางเข้าเลย
I really need this. I really want to eat this.
อีดเลยลูกปะโอ้ยดูยอดตรงนี้ตูลี่เธอมาดูสิลูกเนี่ย เฮ้ยมันก็ดกอุ้ยมันก็ดกนะคะ
I look at the
อืม
key.
โอ้กุญแจรถแม่ลูกถือดีๆ สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินนะคะ
I gotta open these.
ดูค่ะวันนี้มาอัปเดตป่าบลูเบอรี่ที่ประเทศฟินแลนด์ให้เพื่อนๆดูค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นป่าที่ปีที่แล้วอะทำเงินให้เราค่อนข้างเป็นหมื่นเลยนะคะ เป็นหมื่นเกือบทุกป่านะคะ เพราะว่าป่ามันมันก็เราก็เก็บเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะโอ้ยแต่ปกติแถวเนี้ยคือมันติด เนี่ยทุกคนดู <laughs> มันเป็นป่าออกกำลังกายนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยเคยมาสำรวจแล้วตอนที่ถ่ายคลิป มันไม่ได้เยอะ
Ei, kyllä mustikka ei maistu millekään.
ขนาดนี้ อ่าบลูเบอรี่ยังไม่ออกลูก มันเป็นดอกบลูเบอรี่นั่นเองนะคะ เป็นดอก
Miksi ne ei ole valmista Suomesta?
ยังไม่ยังไม่สุกค่ะลูกยังไม่สุก ทุกคนจะจะสังเกตเห็นมันกำลังแตกยอดเด้อทุกคนเนี่ยเนาะเนี่ยค่ะกำลังแตกยอดเขียวๆคือออกยอดใหม่เยอะมากนะคะ แล้วดินก็คือดินชุ่มชื้นมากๆค่ะ
Nyt maistuu.
ดินชุ่มชื้นนะคะ ดกดกดกนะคะ ดกขอให้ดกนะปีนี้เนาะเนี่ยค่ะ ป่าโล่งๆนะคะ เก็บบลูเบอรี่สบายไม่ร้อนนะคะ แล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ เวลาเราเห็นเห็นหมีเห็นอ่าสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเราก็สามารถ <laughs> เอาตัวรอดได้ง่ายนะคะอุ้ยป่าตรงนู้นเมื่อกี้ที่พาเพื่อนๆไปก็คือป่าโดนตัดเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Mitä?
โอ้ยทุกคน เวิ้งตรงเนี้ยปีที่แล้ว <laughs> ปีที่แล้วมาเก็บได้อย่างเยอะ แต่ปีนี้ ปีนี้โดนตัดค่ะ ป่าโดนตัดไป ไปแถบหนึ่งเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะที่ประเทศฟินแลนด์เมื่อ ต้นไม้ได้ขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะตัด เพื่อนำไปใช้ประโยชน์นำไปขายบ้างนำไปสร้างบ้านละโอ้ยเวิ้งตรงนั้นแต่ก่อนคือแบบเยอะมาก เยอะมากมีความรู้สึกว่าตรงไหนที่มีป่าบลูเบอร์รี่ปุ๊บ เก็บได้แค่ปีเดียวปีถัดไปก็จะโดนตัดทันทีนะคะแล้วกว่าต้นบลูเบอร์รี่จะฟื้นตัวเนี่ย คือใช้เวลาหลายปีเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยตัดยาวเป็นเวิ้งเลยโอ้โห ตรงนี้ปีที่แล้วก็คือเก็บได้หลายสตางค์เลยหลายบาทเลยนะคะ เนี่ยค่ะต้นไม้ที่เขาตัดนะคะพอเขาตัดปุ๊บเขาก็จะปลูกใหม่นะคะแล้วทีเนี้ยต้นมันก็จะตายนะคะต้นบลูเบอร์รี่จะตายเพราะว่า กิ่งไม้ที่มันหัก ก็คือ เขาก็จะทิ้งไว้แบบกิ่งเล็กๆอ่ะเนาะ กว่ามันจะฟื้นตัวกว่ามันจะรอดออกมาพ้นกิ่งไม้ได้นี่ก็คือใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะตูลีมาทางนี้ลูก อุ้ยแมลงแมลง โอ้ย
Tori.
ดกอยู่ค่ะดกดก <laughs> ดกวันนี้ดกอยู่ค่ะเห็นดอกเยอะนะคะแต่เราไม่มั่นใจว่าหลังจากนี้จะมันจะมีฝนมาอีกไหมนะคะถ้ามีฝนมาแน่นอนค่ะ ติดดอกติดผล เนาะ โอ้ย เอาให้มาดูยอดนี้ค่ะทุกคน ยอดนะคะ ฝั่งเมืองที่เราอยู่นะคะเวลาทำคลิปไปนะคะพี่น้องชาวไทยที่จะเดินทางมาเก็บบลูเบอร์รี่ก็จะมีคอมเมนต์น่ารักน่ารักมาถามตลอดนะคะว่าเราอยู่ฝั่งไหนเราอยู่ทางไหน ทางเหนือทางใต้หรือทางไหนของประเทศฟินแลนด์นะคะเพราะว่าจะได้เป็นแนวทางนะคะว่าเออ ฝั่งทางเนี้ยมันดกนะปีนี้ฝั่งทางนี้มันไม่ดกนะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็มาจอบดูป่าฟินแลนด์แล้วก็ถ่ายบรรยากาศป่าให้เพื่อนๆดูอ่า ว่าอัปเดตนะคะว่าป่าฟินแลนด์ป่าบลูเบอร์รี่ปีนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะก็อย่างที่เห็นเลยค่ะก็คือกำลังแตกยอดออกมาแล้วนะคะเป็นดอกนะคะดอกแดงๆนะคะอีกสัก เดือนครึ่งนะคะสองเดือนนะคะเราได้ลงมือนะคะหาเงินกันอีกแล้วค่ะทุกคนหาเงินจากป่าฟินแลนด์อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะตูลี่กุญแจรถแม่ลูกบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตป่าฟินแลนด์ให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ โอ้โหแดดสวย